สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse ผงาดสู่จักรวาลไอ้แมงมุม ปีเตอร์พาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมนเนี่ยในจักรวาลแห่งนี้เขาก็เป็นสไปเดอร์แมนหนึ่งเดียวคนนี้ที่คอยช่วยเหลือผู้คนมาตลอด 10 ปีเลยนะและไม่ว่าสไปเดอร์แมนเขาจะโดนเหล่าวายร้ายลุมอัดกระทืบยังไงสไปเดอร์แมนคนนี้เนี่ยเขาก็จะหาทางกลับมาลุกขึ้นยืนใหม่ได้ทุกครั้งเสมอสไปเดอร์แมนเนี่ยเขามีความรักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแมรี่เจนวัตสันชาวเมืองนิวยอร์กต่างพากันรักสไปเดอร์แมนกันเอามากๆถึงขั้นแต่งเพลงให้กับสไปเดอร์แมนเอาไปทำหนังสือการ์ตูนแถมยังได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับซีเรียลแบรนด์หนึ่งอีกด้วยและเพราะสิ่งเดียวที่มันทำให้เมืองเมืองนี้ไม่ถูกทำลายลงไปนั้นมันก็เป็นเพราะพวกเรามีสไปเดอร์แมนหนึ่งเดียวคนนี้นั่นเองครับแล้วตัวหนังก็ได้ตัดมาที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งในบรุกลินที่มีชื่อว่าไมล์ มอราเลสครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าไมล์เนี่ยเขาก็เพิ่งย้ายจากโรงเรียนเดิมเข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งใหม่ที่ดูไฮโซกว่าเดิมนะแต่ในความเป็นจริงแล้วไมล์เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะหนีจากเพื่อนๆของเขาเข้ามาเรียนในโรงเรียนไฮโซแห่งนี้อยู่แล้วส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะคุณพ่อกับคุณแม่ที่อยากจะให้ไมล์มีอนาคตที่ดีกว่าเดิมไมล์เนี่ยเขาก็เลยได้ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนไฮโซแห่งนี้ซึ่งคุณพ่อของไมล์ที่เป็นตำรวจเนี่ยแกก็ไม่ชอบสไปเดอร์แมนเอามากๆเลยนะคุณพ่อมองว่าสไปเดอร์แมนที่ชอบทำตัวเป็นศาลเตี้ยเนี่ยเขาก็มักจะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับหน้าที่ของตำรวจนั้นอยู่เป็นประจำมันก็เลยทำให้คุณพ่อเนี่ยไม่ชอบการกระทำของสไปเดอร์แมนตรงนี้เอามากๆถึงแม้สไปเดอร์แมนเนี่ยจะช่วยผู้คนและเมืองนิวยอร์กเอาไว้ได้หลายครั้งก็ตามและพอไมล์เข้ามาเรียนในโรงเรียนนานาชาติแห่งนี้เนี่ยมันก็ช่างแตกต่างจากโรงเรียนเดิมของไมล์เป็นอย่างมากเลยนะการแข่งขันสูงเรียนก็เรียนหนักแถมเด็กทุกคนที่เรียนอยู่ที่นี่เนี่ยต่างก็มีความฉลาดหลักแหลมไม่แพ้ไมล์ของเราอีกด้วยและในวันนี้เองไมล์ที่เข้าเรียนสายและไม่อยากจะโดนอาจารย์ตำหนิเนี่ยเขาก็เลยปล่อยมุกเชยๆแก้เขินออกมาครับและก็ดูเหมือนว่ามันจะมีแค่เกวนสเตซี่คนเดียวเท่านั้นที่ชอบมุกเชยๆของไมล์มุกนี้เฮ้ยฉันว่ามุกนายมันเจ๋งดีนะฉันถึงได้หัวเราะคิกๆอยู่คนเดียวนี่ไงมันก็เลยทำให้ไมล์ของเราเนี่ยรู้สึกประทับใจในเพื่อนแปลกหน้าของเขาคนนี้เอามากๆและการที่ไมล์ทำข้อสอบได้0 คะแนนเนี่ยไมล์ที่รู้ว่าถ้าสอบตกอีกครั้งจะโดนไล่ออกเขาก็ตั้งใจทำให้มันออกมาเป็นแบบนี้เองนะแต่อาจารย์ที่รู้ว่าไมล์ตั้งใจทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยเธอก็ไม่ยอมให้เด็กฉลาดอย่างไมล์ไปจากโรงเรียนดีๆอยู่แล้วเพราะการเลือกคำตอบชนิดแบบสุ่มเดาเนี่ยโอกาสถูกมันคือ 50% ฉะนั้นทางเดียวที่จะรู้ว่าคำตอบไหนผิดนั่นคือเราต้องรู้ว่าคำตอบไหนถูกอาจารย์เนี่ยแกก็เลยทำโทษไมล์โดยการให้ไมล์เนี่ยไปเขียนเรียงความเรื่องคนแบบไหนที่ไมล์เขาอยากจะเป็นซึ่งนอกจากสไปเดอร์แมนแล้วเนี่ยมันก็มีอาแอรอนของไมล์นี่แหละครับที่ไมล์เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีเหมือนกับคุณอาแอรอนของเขาเมื่อคิดได้เช่นนั้นไมล์เนี่ยเขาก็เลยแอบออกมาหาคุณอาแอรอนของเขามันซะเลยครับคุณอาแอรอนเนี่ยก็ถามมานะว่าแล้วที่โรงเรียนใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง สาวๆคงจะเยอะน่าดูละสิท่าว่าแต่หลานจีบสาวเป็นไหมเนี่ยมันก็เลยทำให้ไมล์เนี่ยเล่าเรื่องของสาวคนหนึ่งให้กับคุณอาแอรอนฟังครับคุณอาแอรอนเนี่ยแกก็เลยสอนมุกแตะไหล่เอาไปใช้จีบสาวให้กับหลานชายไปและทันทีที่อาแอรอนเห็นภาพสเก็ตของไมล์เนี่ยแกก็เลยพาไมล์มาลงของจริงมันซะเลยครับซึ่งไอสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันก็คือที่ทำงานเก่าของคุณอาแอรอนนั่นเองและก็ดูเหมือนว่ามันจะมีแมงมุมอาบรังสีตัวหนึ่งไต่เข้าไปในเสื้อของไมล์ด้วยโอ้โหนี่หลานฝีมือมากเลยนะเนี่ยรู้ไหมสมัยก่อนอากับพ่อของหลานเนี่ยก็เคยมาทำอะไรด้วยกันแบบนี้นะจนกระทั่งพ่อของหลานเนี่ยเขาหันไปเป็นตำรวจมีครอบครัวและมีหลานอาก็เลยได้ใช้ชีวิตตัวคนเดียวมานับตั้งแต่นั้นและก่อนที่ไมล์เขาจะกลับหอพักไอ้แมงมุมอาบรังสีตัวนี้เนี่ยมันก็ดันมากัดไมล์ตรงหลังมือเข้าครับแต่ด้วยความที่พิษของมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากนะไมล์เนี่ยเขาก็เลยตบมันตายห่าลงไปตรงนี้และพอเช้าวันต่อมากางเกงของไมล์เนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเฮ้ยนี่กางเกงของฉันมันหดลงหรือว่าตัวฉันสูงขึ้นวะเนี่ยแถมไมล์เนี่ยเขาก็ยังรู้สึกถึงสัมผัสบางอย่างที่แตกต่างจากเดิมอีกด้วยจนกระทั่งไมล์เนี่ยเขาเดินมาชนกับเกวนสเตซี่เข้าครับมันก็เลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยถือโอกาสแนะนำตัวซึ่งกันและกันในครั้งนี้และพอไมล์เขาลองใช้มุกแตะไหล่กับเกวนเนี่ยมือของไมล์มันก็ดันไปติดผมของเกวนสเตซี่เข้าซะอย่างนั้นจะสลัดยังไงเนี่ยมันก็สลัดไม่หลุดเลยครับเพราะไมล์เนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถ control หรือควบคุมพลังของตนที่มันเกิดขึ้นได้เลยจนในที่สุดอาจารย์เนี่ยก็ต้องใช้วิธีตัดผมตรงที่ติดมือออกเป็นการสร้างความประทับใจแรกจากไมล์ได้ดีมากๆซึ่งก็แน่นอนครับว่าไมล์ที่ไม่รู้จะควบคุมอาการมือเหนียวเท้าเหนียวยังไงเนี่ยเขาก็พยายามหาทางควบคุมสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตนอยู่นะจนกระทั่งไมล์เนี่ยได้มาเห็นการ์ตูนสไปเดอร์แมนและนึกขึ้นมาได้ว่าหรือมันอาจจะเป็นผลมาจากการที่แมงมุมตัวนั้นมันกัดตนหรือเปล่าไมล์ที่ต้องการอยากจะรู้คำตอบเนี่ยเขาก็เลยเดินทางย้อนกลับไปที่จุดเดิมในคืนวันนั้นซึ่งไอ้ซากของเจ้าแมงมุมที่ตายตัวนี้เนี่ยมันก็มีอาการ lag หรือกระตุกแปลกๆด้วยนะครับและเสียงอึกทึกคึกโครมที่ไมล์ได้ยินอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันก็คือเสียงของสไปเดอร์แมนที่กำลังต่อสู้กับพวกเหล่าวายร้ายอยู่นั่นเองสไปเดอร์แมนเนี่ยพยายามจะหยุดยั้งเครื่องเร่งอนุภาคของเจ้าคิงพินเอาไว้เพราะถ้าเครื่องเร่งอนุภาคทำงานขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดหลุมดำในบรุกลินนั้นเกิดขึ้นได้ไมล์ที่ดันเข้ามาอยู่ในการต่อสู้เนี่ยสไปเดอร์แมนที่เห็นไมล์กำลังจะแย่เขาก็ได้โหนใยเข้ามาช่วยไมล์เอาไว้ได้ทันเวลาพอดีเลยนะและสไปเดอร์แมนเนี่ยเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังที่เหมือนกันในทันทีด้วยเฮ้ยนี่นายเป็นเหมือนกันกับฉันนี่ฉันนึกว่าฉันเป็นคนเดียวในนิวยอร์กซะอีกนะฉันรู้ว่ามันรู้สึกยังไงแต่ไม่เป็นไรถ้านายไม่เป็นไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันสอนเทคนิคให้แล้วสไปเดอร์แมนเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปหยุดยั้งแผนการของคิงพินต่อครับสไปเดอร์แมนเนี่ยได้เข้าต่อสู้กับพาวเลอร์และกรีนกอบลินที่พยายามจะเข้ามาขัดขวางแต่ทว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็สายเกินไปเสียแล้วเพราะในที่สุดคิงพินเนี่ยเขาก็สั่งเปิดเครื่องเร่งอนุภาคเป็นครั้งที่2ขึ้นมาจนได้ซึ่งก็แน่นอนการเดินเครื่องเร่งอนุภาคตรงนี้เนี่ยมันก็ย่อมส่งผลต่อมิติต่างๆและมิติแห่งนี้เหมือนกันอยู่แล้วและการที่กรีนกอบลินโมโห จะจัดการกับสไปเดอร์แมนลูกเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เครื่องเร่งอนุภาคตรงนี้มันเกิดระเบิดขึ้นมาครับแล้วสไปเดอร์แมนที่ยังรอดแต่บาดเจ็บหนักสาหัสเนี่ยเขาก็ได้มอบกุญแจให้ไมล์เพื่อเป็นการส่งต่อภารกิจตรงนี้นะนายจะต้องปิดมันซะและจะต้องปิดบังหน้าตาด้วยอย่าบอกใครว่านายเป็นใครเด็ดขาดให้ใครรู้ว่านายเป็นใครไม่ได้เพราะทั้งหมดเป็นคนของมันถ้าคิงพินเปิดเครื่องเร่งอนุภาคได้อีกครั้งแล้วล่ะก็ทุกคนที่นายรักจะหายตัวไปกันทุกคนซึ่งไมล์เนี่ยเขาก็ได้ให้สัญญากับปีเตอร์ไปครับถึงแม้ว่าไมล์เนี่ยจะทำเรื่องตรงนี้ด้วยตัวคนเดียวยังไม่ได้ก็ตามแล้วสไปเดอร์แมนที่โดนถอดหน้ากากเนี่ยเขาก็ได้บอกกับคิงพินไปนะว่าไอสิ่งที่แกกำลังทำอยู่น่ะมันจะทำให้เกิดหลุมดำใต้บรุกลินนะแกรู้บ้างไหมและแกเชื่อฉันเถอะว่าสิ่งที่ฉันได้เห็นมาในนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มกับการที่แกกำลังจะเสี่ยงแน่ๆและทันทีที่สไปเดอร์แมนพูดแทงใจดำบอกพวกเขาตายไปแล้วเท่านั้นแหละครับคิงพินที่โมโหสุดขีดเนี่ยเขาก็ทุบสไปเดอร์แมนตายคาที่ลงไปเลยซึ่งไมล์ที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยเขาก็วิ่งหนีพาวเลอร์อย่างสุดชีวิตเลยนะพาวเลอร์เนี่ยพยายามที่จะจัดการไมล์แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้แล้วไมล์ที่หนีพาวเลอร์มาได้เนี่ยเขาก็ตัดสินใจเดินทางกลับมาหลบภัยที่บ้านดีกว่าครับไมล์ที่ขวัญเสียอย่างแรงเนี่ยเขาได้วิ่งเข้ามากอดพ่อบอกคืนนี้เนี่ยผมขอค้างคืนที่บ้านของเราสักคืนหนึ่งนะครับซึ่งคุณแม่เนี่ยแกก็เข้าใจว่าไมล์คงจะตกใจกลัวเพราะแผ่นดินไหวนะเพราะไอ้เจ้าเครื่องเร่งอนุภาคเนี่ยมันก็ส่งผลโดยตรงต่อมิติแห่งนี้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นไม่นานข่าวการเสียชีวิตของสไปเดอร์แมนเนี่ยมันก็ได้ออกอากาศไปทุกช่องทางเลยทุกคนในเมืองนิวยอร์กเนี่ยต่างพากันรับรู้แล้วว่าสไปเดอร์แมนหรือเพื่อนบ้านผู้แสนดีคนนั้นเนี่ยเขาก็คือปีเตอร์พาร์เกอร์ในวัย 26 ปี ความโศกเศร้าจากการสูญเสียครั้งใหญ่ได้ปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองนิวยอร์กและการกล่าวคำอาลัยจากภรรยาอย่างแมรี่เจนเนี่ยเธอก็ได้กล่าวเอาไว้นะว่าปีเตอร์สามีของฉันเนี่ยเขาพูดเสมอมาว่าภายใต้หน้ากากนั้นเนี่ยเขาสามารถเป็นใครก็ได้พวกเราทุกคนเนี่ยล้วนมีพลังไม่ว่าอย่างใดก็อย่างหนึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยคือสไปเดอร์แมนในแบบของตัวตนเราเองและพวกเราทุกคนเนี่ยหวังพึ่งพาคุณอยู่เสมอไมล์พอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเขาก็เกิดคึกขึ้นมาในทันทีครับไมล์เนี่ยได้ไปซื้อหนังสือการ์ตูนมาและศึกษาดูว่าการที่เราจะเป็นสไปเดอร์แมนคอยช่วยเหลือผู้คนได้นั้นเนี่ยเราจะต้องเริ่มยังไงเริ่มจากไหนและจะต้องทำยังไงบ้างแล้วไมล์เนี่ยเขาก็ลองไปทำตามดูครับแต่ว่าไมล์ที่ซุ่มซ่ามดันเหยียบสายเชือกรองเท้าของตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้ไมล์นั้นตกตึกลงมาส่งผลทำให้แฟลชไดรฟ์กูเบอร์อันนี้เนี่ยพังลงไปในทันทีครับอ้าวซวยแล้วล่ะสิแล้วไมล์ที่รู้สึกผิดต่อคำสัญญาที่ให้เอาไว้กับปีเตอร์เนี่ยเขาก็เลยมาขอโทษปีเตอร์ที่หน้าหลุมศพนะว่าผมขอโทษจริงๆครับปีเตอร์ผมคิดว่าผมน่าจะทำข้อมูลสำคัญชิ้นนี้พังลงไปซะแล้วผมทำทุกอย่างไม่ได้จริงๆถ้าไม่มีคุณและทันใดนั้นเองอยู่ๆมันก็มีชายลักษณะท่าทางคล้ายคลึงกับปีเตอร์โผล่เข้ามานะมันก็เลยทำให้ไมล์เนี่ยเผลอปล่อยพลังไฟฟ้าของตนใส่ผู้ชายคนนี้แบบไม่รู้ตัวโอ้ให้ตายสินั่นมัน ใยแมงมุมนี่เฮ้ยหรือว่าปีเตอร์พาร์เกอร์เขาจะยังไม่ตายกันนะก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็คือสไปเดอร์แมนจากอีกมิติจักรวาลหนึ่งนั่นแหละครับเขามีชื่อว่าปีเตอร์บีพาร์เกอร์แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นขั้วตรงข้ามกับสไปเดอร์แมนปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ตายไปแล้วด้วยชีวิตของบีพาร์เกอร์เนี่ยคล้ายคลึงกับชีวิตของปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ตายไปแล้วแทบจะทุกอย่างเลยต่างกันตรงที่สไปเดอร์แมนบีพาร์เกอร์เนี่ยทำอะไรแม่งก็ห่วยแตกไปหมดอายุเยอะกว่าลงพุงกว่าไปกู้เงินมาทำธุรกิจก็เจ๊งป้าเมตายแถมในตอนสุดท้ายก็ยังมาหย่ากับคนรักอย่างแมรี่เจนวัตสันอีกด้วยก็คือแมรี่เจนเนี่ยเธออยากจะมีลูกแต่บีพาร์เกอร์ที่รู้ตัวว่าตนไม่เอาไหนเนี่ยเขาก็กลัวที่จะมีลูกกับแมรี่เจนคนรักมากๆและในระหว่างที่บีพาร์เกอร์กำลังโซยพิซซ่าอย่างเมามันอยู่นั้นอยู่ๆปีเตอร์บีพาร์เกอร์เนี่ยเขาก็ดันโดนดูดเข้ามาในมิติของใหม่ครับและมันก็ทำให้บีพาร์เกอร์เนี่ยได้รู้นะว่าตัวของเขาที่ perfect มากๆในมิติแห่งนี้เนี่ยเขาก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วโอ้โหผมสีทองบรอนซ์ด้วยเหมือนมองตัวเองในกระจกแต่สภาพของบีพาร์เกอร์นี่คือดูไม่ได้เลยแน่นอนครับว่าการที่บีพาร์เกอร์อยู่ๆกระโดดข้ามมิติเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นผลมาจากการเปิดเครื่องเร่งอนุภาคครั้งที่ 2 ของคิงพินนั่นแหละและหลังจากที่ไมล์ใช้เครื่องยิงใยของปีเตอร์หนีตำรวจนิวยอร์กเข้ามาในห้องของอาแอรอนได้ปีเตอร์ที่ถูกจับมัดเอาไว้พอรู้สึกตัวเนี่ยเขาก็รู้ได้ในทันทีเลยนะว่าไอเด็กที่ช็อตไฟฟ้าใส่ตนคนนี้เนี่ยเขาก็มีพลังไอ้แมงมุมไหลเวียนอยู่ในตัวเหมือนกันไมล์ที่สงสัยเนี่ยเขาก็ถามไปชุดใหญ่เลยครับว่าทำไมคุณเนี่ยถึงไม่ตายดูแก่ขึ้นสีผมก็เปลี่ยนไปแถมหุ่นคุณมันก็ยังดูเสียทรงเอามากๆซึ่งไมล์ที่มีความฉลาดไม่แพ้ปีเตอร์เนี่ยเขาก็พอจะเดาได้ครับว่าปีเตอร์ลงพุงคนนี้เนี่ยน่าจะมาจากมิติอื่นในจักรวาลคู่ขนานและพอปีเตอร์เขาถอดเชือกออกมาได้เนี่ยเขาก็ไม่สนใจไมล์ของเราเลยครับเพราะปีเตอร์นั้นเขาก็อยากที่จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยและการที่ร่างกายของปีเตอร์มันกระตุกแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการที่ปีเตอร์อยู่ผิดที่ผิดมิติจักรวาลของเขาส่วนผลเสียถ้าปีเตอร์อยู่ในมิติแห่งนี้นานเกินไปเนี่ยเซลล์ร่างกายของปีเตอร์มันก็จะค่อยๆเสื่อมสลายจนในที่สุดปีเตอร์เขาก็จะตายหายไปจากจักรวาลแห่งนี้ในที่สุดครับทางเดียวที่ปีเตอร์จะรอดไปได้คือปีเตอร์ต้องหาทางพาตัวเองกลับไปที่มิติเดิมของตนให้ได้เท่านั้นไมล์เนี่ยเขาก็บอกนะว่าคุณจะต้องช่วยผมนะคิงพินเนี่ยเขามีเครื่องเร่งอนุภาคและคิงพินกับพวกเนี่ยเขาก็จะฆ่าผมด้วยปีเตอร์เนี่ยเขาก็แบบว่าไงนะเครื่องเร่งอนุภาคอย่างนั้นเหรอแล้วตกลงมันอยู่ที่ไหนอะและพอปีเตอร์เขารู้จากไมล์ว่าเครื่องเร่งอนุภาคมันอยู่ที่ใต้ตึกฟิสทาวเวอร์ไมล์เนี่ยเขาก็พยายามอธิบายเพื่อจะขอให้ปีเตอร์บีพาร์เกอร์เขาช่วยเหลือครับเพราะไอ้บีพาร์เกอร์เนี่ยมันก็จ้องแต่จะหาทางกลับบ้านอย่างเดียวไงถ้าคุณไม่ทำลายเครื่องเร่งอนุภาคที่นี่ช่วยผมเนี่ยทุกคนที่นี่จะตายนะและที่คุณกำลังจะไปเนี่ยคุณไม่ต้องใช้ไอ้นี่หรอกเหรอใช่แล้วมันคือกุญแจยกเลิกคำสั่งไงปีเตอร์เนี่ยเขาก็แบบแต่บ้านของฉันเรียกกูเบอร์ไอ้หนูส่งมันมาและพอปีเตอร์เขารู้ว่าไมล์ทำมันพังเนี่ยปีเตอร์เขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับไมล์ดีครับเพราะถ้าขืนพาไอ้เด็กคนนี้ไปด้วยเนี่ยมีหวังทำภารกิจได้ยากกว่าเดิมแน่ๆแต่ในท้ายที่สุดแล้วปีเตอร์เนี่ยเขาก็ยอมใจอ่อนกับไมล์อยู่ดี ไมล์เนี่ยได้พาปีเตอร์มากินเบอร์เกอร์ที่มิติของเขาปิดร้านไปแล้วเมื่อ 6 ปีก่อน แล้วไมล์เนี่ยเขาก็ได้ขอให้ปีเตอร์ช่วยสอนเทคนิคการเป็นสไปเดอร์แมนให้ครับ เพราะปีเตอร์ในจักรวาลของผมเนี่ยเขาบอกจะสอนเทคนิคการเป็นสไปเดอร์แมนให้ แต่ก็ดูเหมือนว่าปีเตอร์บีพาร์เกอร์คนนี้เนี่ยเขาจะเป็นอาจารย์ที่ห่วยแตกมากๆ สอนหาอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยสักอย่าง และพอปีเตอร์กับไมล์นั่งรถมาถึง RK Max กันเนี่ยปีเตอร์เขาก็ได้บอกไมล์ว่ามันไม่ต้องใช้ผ้าคลุมนะ แต่ไมล์ที่เห็นว่ามันเท่ดีเนี่ยเขาก็อยากจะใช้ผ้าคลุมครับ มันก็เลยทำให้ปีเตอร์เนี่ยดึงผ้าคลุมออกจากตัวของไมล์มันไปซะเลยสไปเดอร์แมนอย่างเราเนี่ยไม่ต้องใช้ผ้าคลุมหรอกนะไอ้หนู มันก๊อปคนอื่นเขา ซึ่งแผนการของปีเตอร์เนี่ยเขาก็จะบุกเข้าไปขโมยคอมของหัวหน้านักวิทย์แค่คนเดียวนะ และก็จะให้ไมล์เนี่ยคอยดูต้นทางเอาไว้ให้กับตนแค่นั้น ไมล์เนี่ยเขาก็เซ็งเอามากๆ ก็คือกะว่าจะได้เรียนรู้เทคนิคการเป็นสไปเดอร์แมนสักหน่อยใช่ไหมแต่พอไมล์เขาเห็นวายร้ายบอสใหญ่มาที่นี่ด้วยเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจแอบเข้ามาช่วยสไปเดอร์แมนอีกแรงหนึ่งครับ ถึงแม้ปีเตอร์เนี่ยเขาจะไม่อยากให้ไมล์มาเกะกะในภารกิจตรงนี้ก็ตาม เพราะในมิติของปีเตอร์เนี่ยไม่ว่าเขาจะไปร่วมงานกับใคร มันก็มีแต่คนที่อยากจะให้ปีเตอร์นั้นตายครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แตกต่างจากไมล์มอราเลสคนนี้เป็นอย่างมาก ก็คือไมล์เขาก็เป็นห่วงว่าปีเตอร์เขาจะตายนั่นแหละ และในระหว่างที่ปีเตอร์กำลังจะเอาข้อมูลเพื่อจะนำไปสร้างกูเบอร์อันใหม่ ไมล์เนี่ยเขาก็ดันมามือเหนียวอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ครับ แต่พอไมล์เขาตกลงมาเนี่ยมันก็ทำให้พวกเราได้รู้เพิ่มเติมนะว่า นอกจากที่ไมล์เขาจะมีพลังไฟฟ้าไหลเวียนอยู่ในตัวด้วยแล้ว ไมล์เนี่ยเขาก็ยังสามารถล่องหนหายตัวได้อีกด้วยครับ จากนั้นปีเตอร์เนี่ยเขาก็ได้ให้ไมล์ใช้ความสามารถ ส่วนปีเตอร์เนี่ยเขาก็จะทำการรับหน้าด็อกเตอร์คุณป้าคนนี้เอาไว้ ซึ่งไอหัวหน้านักวิทย์คนนี้เนี่ยเธอก็รู้ด้วยนะครับว่าปีเตอร์คนนี้เนี่ยมาจากมิติอื่นที่ไม่ใช่ปีเตอร์พาร์เกอร์ที่อยู่ในมิติแห่งนี้ และแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับหัวหน้านักวิทย์คนนี้เนี่ยเธอก็คือจอมวายร้ายด็อกออกแขนกลเองนะ ส่วนไมล์ที่โหลดข้อมูลไม่ทันแถมปีเตอร์ก็กำลังจะแย่เนี่ยเขาก็เลยหอบคอมวิ่งหนีตายทิ้งปีเตอร์ให้โดนด็อกออกจัดการมันไปซะเลยครับแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ปีเตอร์กับไมล์วิ่งหนีด็อกออกจนมาเจอกับพวกนักวิทย์ไมล์กับปีเตอร์เนี่ยก็พากันสักเสือเผ่นกันอีกรอบ2ครับและปีเตอร์เนี่ยเขาก็ได้ใช้โอกาสตรงนี้สอนไมล์ยิงใยไปในตัวด้วยเลย และการที่ปีเตอร์เกิดอาการกระตุกขึ้นมาในครั้งนี้นั้น มันก็ส่งผลทำให้ด็อกออกที่ตามมาเนี่ยสามารถชิงคอมเครื่องนี้กลับคืนไปจนได้ และทันใดนั้นเองสไปเดอร์วูแมนเนี่ยเธอก็ได้โผล่เข้ามาจัดการกับด็อกออกสไปเดอร์วูแมนเนี่ยสามารถชิงคอมกลับคืนมาได้ และเธอก็คือเกวนสเตซี่ที่มาจากอีกมิติหนึ่งนั่นเองครับเกวนเนี่ยเธอเพิ่งเป็นสไปเดอร์วูแมนได้แค่ 2 ปี เธอช่วยชีวิตพ่อของเธอเอาไว้ได้ แต่เธอไม่สามารถช่วยชีวิตเพื่อนรักของเธอปีเตอร์พาร์เกอร์เอาไว้ได้ และในระหว่างที่เกวนกำลังต่อสู้กับจอมวายร้ายอยู่นั้น การเปิดเครื่องเร่งอานุภาคในครั้งแรกเนี่ยมันก็ทำให้เกวนถูกดูดเข้ามาในมิติของไมล์มอราเลสเพราะในตอนต้นเรื่องเนี่ยเราจะเห็นข่าวที่สไปเดอร์แมนหยุดยั้งเหตุการณ์แผ่นดินไหวเอาไว้ใช่ไหม ซึ่ง Spider Sense ของเกวนเนี่ยมันก็ได้บอกให้เกวนมาที่ Vision Academy จนกระทั่งเกวนเนี่ยได้มาพบกับไมล์ที่เพิ่งจะเป็นสไปเดอร์แมนได้ใหม่ๆนั่นแหละและหลังจากที่3สไปดี้สามารถหนีรอดจากเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้แผนการของคิงพินเนี่ยมันก็คือเขาจะเอาลูกเมียของเขาจากมิติอื่นเข้ามาในมิติแห่งนี้ครับเพราะในมิติแห่งนี้เนี่ยลูกเมียของคิงพินเกิดอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตกันลงไปแล้วและคิงพินเนี่ยเขาก็โทษสไปเดอร์แมนด้วยเขาหาว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยคือต้นเหตุที่ทำให้ลูกเมียของตนต้องตายลงไปแล้วด็อกออกเนี่ยเธอก็ได้บอกกับคิงพินไปครับว่าการมีสไปเดอร์แมน3ตัวในมิติของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแสดงว่าเครื่องเร่งอนุภาคมันใช้งานได้และคุณจะเอาครอบครัวของคุณสักกี่ครอบครัวก็ย่อมได้ทั้งนั้นซึ่งไมล์ที่เหมือนจะแอบปิ๊งเกวนเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเกวนมากๆเลยนะแต่ว่าเกวนที่มีเพื่อนสนิทแค่ปีเตอร์พาร์เกอร์คนเดียวเนี่ยเธอก็ยังทำใจไม่ได้ครับที่เธอเนี่ยไม่สามารถช่วยเพื่อนรักในมิติของเธอเอาไว้ได้จากนั้นเกวนเนี่ยเธอก็ได้พาทั้งปีเตอร์ทั้งไมล์มาหาป้าเมย์ที่ควีนครับเพราะป้าเมย์ในจักรวาลของไมล์เนี่ยเธอก็มีอุปกรณ์ที่สามารถสร้างกูเบอร์ขึ้นมาใหม่ได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าบีพาร์เกอร์ที่สูญเสียป้าเมย์ไปเนี่ยเขาก็คิดถึงป้าเมย์มากๆเลยนะส่วนป้าเมย์เองเนี่ยแกก็รู้ด้วยนะครับว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คนนี้เนี่ยเขาจะต้องเป็นหลานชายของตนในอีกมิติคู่ขนานขั้วตรงข้ามแน่ๆและพอป้าเมย์พาทุกคนลงมาที่ห้องปฏิบัติการลับเนี่ยภายในห้องใต้ดินตรงนี้มันก็เต็มไปด้วยชุด bodysuit สไปเดอร์แมนตั้งเรียงรายกันอยู่มากมายเลยนะและก็ดูเหมือนว่ามันจะมีชุดสูทตัวหนึ่งมีผ้าคลุมเหมือนที่ไมล์เขาชื่นชอบด้วยซึ่งสไปเดอร์แมนที่ถูกดูดเข้ามาในมิติแห่งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เกวนกับปีเตอร์เท่านั้นนะครับยังมีสไปเดอร์แมนขาวดำสไปเดอร์แมนหมูน้อยและสไปเดอร์แมนหุ่นยนต์อีกด้วยและเรื่องราวการเป็นสไปเดอร์แมนของทุกคนเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ไม่มากหรอกนะสไปเดอร์แมนนัวเนี่ยเขาจะอยู่ในโลกขาวดำในปี 1933 เขาเป็นนักสืบหัวเห็ดที่ชอบดื่มนมและก็ชอบต่อสู้กับพวกนาซีส่วนเพนนีปาร์เกอร์เนี่ยถึงแม้เธอจะมาจากอนาคตและโดนแมงมุมอาบรังสีกัดมาก็จริงแต่เพนนีเนี่ยเธอก็แตกต่างจากทุกคนตรงที่เธอมีกระแสจิตสามารถลิงก์กับจิตวิญญาณของแมงมุมที่อาศัยอยู่ในร่างหุ่นยนต์คุณพ่อของเธอได้และสุดท้ายก็สไปเดอร์แมนหมูกรอบนี่คืออะไรก็ไม่รู้มันก็เก่งนะแต่ผมไม่อยากจะพูดถึงมันแต่สิ่งที่สไปเดอร์แมนทุกคนมีเหมือนกันและต้องเจอเลยนั้นก็คือการสูญเสียครับและแน่นอนทุกคนตรงนี้เคยผ่านจุดๆนั้นกันมาหมดแล้วยกเว้นไมล์ มอราเลสซึ่งการที่ทุกคนจะกลับบ้านกันได้เนี่ยมันจะต้องมีใครคนหนึ่งคอยอยู่รั้งท้ายเพื่อทำลายเครื่องเร่งอนุภาคไมล์ที่รู้ว่าทุกคนอยู่ที่นี่กันได้ไม่นานเนี่ยเขาก็เลยอาสาจะทำลายเครื่องเร่งอนุภาคและจะเป็นผู้ส่งทุกคนกลับบ้านเองครับแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันก็ดันมาติดอยู่ตรงที่ว่าไมล์เนี่ยเขายังไม่มีประสบการณ์และก็ยังไม่สามารถควบคุมพลังที่ตัวเองมีได้มันก็เลยทำให้ทุกคนที่มองไม่เห็นความสามารถของไมล์เนี่ยเริ่มไม่มั่นใจครับว่าไมล์เนี่ยจะสามารถส่งทุกคนกลับไปยังมิติเดิมของแต่ละคนนั้นได้หรือไม่ซึ่งปีเตอร์ที่รู้ว่าไมล์เขามีความสามารถจริงๆเนี่ยเขาก็พยายามจะคุยกับทุกคนให้นะแต่ไมล์ที่น้อยใจไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ทนทุกคนอีกต่อไปครับก็คือล่องหนหายตัวแล้วก็จากทุกคนไปเลย จากนั้นพอไมล์เข้ามานั่งเหงาๆอยู่คนเดียวที่ห้องของคุณอาแอรอนทันใดนั้นพาวเลอร์เนี่ยมันก็ดันเดินเข้ามาในห้องของคุณอาแอรอนครับและมันก็ทำให้ไมล์เนี่ยได้รู้ความจริงจนได้นะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคุณอาแอรอนผู้แสนดีของไมล์เขาก็คือจอมวายร้ายพาวเลอร์ผู้โหดเหี้ยมนั่นเองซึ่งก็แน่นอนครับว่าทันทีที่ไมล์โดนจับได้เนี่ยไมล์เขาก็วิ่งหนีพาวเลอร์แบบสุดตัวเลยนะและพาวเลอร์ที่มีประสบการณ์ที่เหนือกว่าเนี่ยเขาก็ยอมปล่อยให้ไมล์หลบหนีไปครับเพื่อที่ว่าพาวเลอร์ที่แอบตามไปเนี่ยจะได้รู้จุดหมายที่ไมล์หลบหนีไปได้นั่นเองและตอนนี้เนี่ยเพนนีเธอก็สามารถสร้างกูเบอร์อันใหม่ขึ้นมาได้แล้วด้วยเช้าวันต่อมาพอไมล์เขามาบอกกับทุกคนว่าคุณอาแอรอนเขาเป็นพาวเลอร์เกวนเนี่ยเธอก็ยังไม่ทันได้ถามว่ามีใครสะกดรอยตามมาไหมนั้นจบเลยครับเพราะในที่สุดพวกจอมวายร้ายเนี่ยพวกมันก็บุกมาถึงที่บ้านป้าเมย์เข้าให้จนได้เหล่าวายร้ายเนี่ยได้เข้าต่อสู้กับเหล่าสไปเดอร์แมนหวังจะชิงกูเบอร์จากเหล่าสไปเดอร์แมนนั้นมาให้ได้และแน่นอนพาวเลอร์เนี่ยมันก็ต้องตามมาเพื่อจะจัดการกับไมล์อยู่แล้วจากนั้นในขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งและปีเตอร์ก็บอกให้ไมล์รีบหนีไปซะในที่สุดไมล์เนี่ยเขาก็โดนพาวเลอร์ตามมาจับตัวเอาไว้จนได้ครับแต่ทว่าพาวเลอร์เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้จัดการฆ่าไมล์ลงไปหรอกนะเพราะทันทีที่ไมล์เขาถอดหน้ากากออกมาเนี่ยอาแอรอนพอรู้ว่าเป็นหลานชายของตนเขาก็ต้องยั้งมือเอาไว้ก่อนครับโอ้ให้ตายสิไม่นะไมล์มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้สิและพอบอสใหญ่อย่างคิงพินเห็นว่าพาวเลอร์กำลังจะปล่อยให้ไมล์เขาหลุดมือไปคิงพินเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจยิงพาวเลอร์ทิ้งไปมันซะเลยครับจากนั้นพอปีเตอร์มาช่วยเอาไว้จนทำให้ไมล์สามารถพาแอรอนหลบหนีมาได้อาแอรอนที่เสียใจกับเรื่องตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้ปลอบใจหลานชายว่าไม่เป็นไรนะอาแค่อยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลานแต่อาก็ทำให้หลานผิดหวังจนได้หลานเก่งที่สุดในบ้านนะไมล์จงทำดีต่อไปเมื่อพูดจบแล้วอาแอรอนเนี่ยแกก็ได้เสียชีวิตลงครับและคุณพ่อที่มาเห็นเหตุการณ์พอดีเนี่ยแกก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของสไปเดอร์แมนคนใหม่ที่เป็นคนฆ่าน้องชายของตนนะมันก็เลยทำให้คุณพ่อที่ทั้งเสียใจและทั้งโกรธแค้นเนี่ยประกาศจับสไปเดอร์แมนคนใหม่ในทันทีครับและพอไมล์เขากลับมาถึงห้องพักเนี่ยเขาก็เอาแต่โทษตัวเองที่คุณอาแอรอนต้องตายลงไปแบบนั้นแต่เพื่อนๆทุกคนที่เคยผ่านจุดตรงนี้กันมาก่อนเนี่ยพวกเขาก็พยายามพูดปลอบใจไมล์เอาไว้อย่างปีเตอร์เนี่ยก็เคยสูญเสียลุงเบนนัวเคยเสียลุงเบนจามินเพนนีเสียพ่อและเกวนก็เคยสูญเสียเพื่อนรักแล้วปีเตอร์พอกเกอร์เนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมานะว่าสิ่งที่ยากที่สุดในงานงานนี้ก็คือพวกเรานั้นไม่สามารถที่จะช่วยทุกคนเอาไว้ได้ซึ่งพอ roommate ของไมล์เข้ามาในห้องเนี่ยสไปเดอร์แมนทุกคนพวกเขาก็พยายามจะแอบเพื่อนของไมล์คนนี้อยู่นะแต่พอ roommate ของไมล์หันไปเจอพอดีเนี่ยเขาก็ถึงกับหมดสติล้มลงไปอย่างรวดเร็วเลยคือก็น่าจะช็อกอยู่พอสมควรนั่นแหละซึ่งก็แน่นอนครับทุกคนที่มองว่าไมล์ยังไม่พร้อมเนี่ยพวกเขาก็ไม่อยากที่จะให้ไมล์ไปทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะถึงแม้ว่าไมล์เนี่ยจะอยากเป็นผู้ส่งทุกคนกลับบ้านด้วยตัวของเขาเองก็ตามแล้วปีเตอร์ที่จะเป็นคนเสียสละเนี่ยเขาก็เลยลองทดสอบการควบคุมพลังของไมล์ไปครับบอกถ้านายอยากจะช่วยทุกคนเนี่ยนายก็ต้องแสดงฝีมือและผ่านฉันไปให้ได้สิปล่อยพลังไฟฟ้าออกมาหรือไม่ก็ล่องหนหายตัวให้ได้ดังใจ และถึงแม้ไมล์เขาจะพยายามพิสูจน์กับปีเตอร์ยังไงก็ตามครับท้ายที่สุดแล้วไมล์เนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถควบคุมพลังของเขานั้นได้อยู่ดีและพอปีเตอร์จับไมล์มัดใส่เก้าอี้ชิงกูเบอร์มาจากไมล์ก่อนที่จะไปไมล์เนี่ยเขาก็ถามกับปีเตอร์ไปนะว่าแล้วเมื่อไหร่ผมถึงจะรู้ว่าผมพร้อมปีเตอร์เนี่ยเขาก็บอกไปแค่ว่าไม่มีทางรู้ได้เพราะมันคือพลังศรัทธาไมล์แค่ศรัทธาเท่านั้นจากนั้นพอทุกคนออกเดินทางไปที่เครื่องเร่งอานุภาคคุณพ่อของไมค์ที่มาหาไมค์เนี่ยแกก็รู้ว่าไมค์อยู่ในห้องห้องนี้นะครับถึงแม้ว่าไมค์เนี่ยจะไม่ได้พูดอะไรในตอนนี้ก็ตามคุณพ่อที่ไม่ค่อยจะลงรอยกับลูกชายมากนักเนี่ยแกก็ขอให้ไมค์แค่ฟังตนอยู่เงียบๆก็ได้พอดีมันมีเรื่องเกิดขึ้นกับอาแอรอนบางครั้งคนเราก็ห่างเหินกันนะไมค์แต่พ่อรู้ว่าลูกชายของพ่อคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่พิเศษมากๆและไม่ว่าลูกอยากจะทำในสิ่งไหนหรือจะทำอะไรมันจะต้องออกมาดีแน่ๆและหลังจากที่คุณพ่อบอกรักและบอกลาเพื่อจะไปทำงานต่อไมค์ที่ได้รับพลังใจที่ดีมาจากคุณพ่อเนี่ยเขาก็สามารถควบคุมพลังในตัวของเขาจนได้ครับไมค์เนี่ยได้เดินทางมาหาป้าเมย์เพื่อจะขอชุดสไปเดอร์แมนและอุปกรณ์จากป้าเมย์คนนี้แถมไมค์เนี่ยเขาก็ยังทำการดัดแปลงสีของชุดให้มันเข้ากับสไตล์และตัวตนของไมค์อีกด้วยและพอไมค์เรียกศรัทธาและสามารถควบคุมพลังของเขาได้สำเร็จแล้วไมค์เนี่ยเขาก็ได้โหนใยมุ่งตรงไปหาเพื่อนๆของเขาในทันทีครับและก็ดูเหมือนว่าคิงพินเนี่ยมันก็กำลังจะเปิดทำงานเครื่องเร่งอนุภาคพอดีเลยสไปเดอร์แมนทุกคนเนี่ยพยายามช่วยกันเพื่อจะหยุดยั้งแผนการตรงนี้เอาไว้โดยแผนของพวกเขาก็คือหลังจากที่ปีเตอร์เสียบกูเบอร์คุมลำแสงและส่งทุกคนกลับบ้านได้ปีเตอร์ที่อยู่รั้งท้ายเนี่ยเขาก็จะเสียสละเป็นคนทำลายเครื่องเร่งอนุภาคเครื่องนี้ทิ้งซะแต่ทว่าคิงพินกับพรรคพวกเนี่ยพวกมันก็ไม่ยอมให้สไปเดอร์แมนนั้นทำสำเร็จอยู่แล้วปีเตอร์เนี่ยโดนจัดการเล่นงานโดยด็อกออกส่วนสไปเดอร์แมนที่เหลือเนี่ยต่างก็โดนลูกน้องของคิงพินรุมกระหน่ำยิงจัดหนักไปแบบไม่มียั้งและทันใดนั้นเองไมล์ที่ล่องหนหายตัวได้เนี่ยเขาก็ได้บุกเข้ามาช่วยปีเตอร์เอาไว้ได้ทันเวลาพอดีครับและเพื่อนๆทุกคนที่เห็นไมล์ควบคุมพลังได้เนี่ยทุกคนก็ดีใจกับไมล์กันยกใหญ่เลยสไปเดอร์แมนทุกคนทุกตัวเนี่ยได้ช่วยกันเพื่อจะหยุดยั้งกระบวนการตรงนี้เอาไว้และในตอนสุดท้ายเนี่ยไมล์ที่แอบเอากูเบอร์มาจากปีเตอร์เขาก็จะเป็นคนหยุดทุกอย่างและจะเป็นผู้ส่งทุกคนกลับไปยังมิติเดิมของแต่ละคนเองครับตอนนี้เนี่ยขั้วควอนตัมได้ถูกเปลี่ยนด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นแสดงว่าแผนการที่จะนำลูกเมียกลับมาของคิงพินเนี่ยมันก็ได้พังล้มเหลวลงไปแบบไม่เป็นท่าไมล์ในตอนนี้เนี่ยสามารถส่งสไปเดอร์แมนทุกคนกลับไปยังมิติเดิมได้แล้วแต่ก่อนที่ไมล์จะส่งปีเตอร์กลับบ้านเป็นคนสุดท้ายนั้นคิงพินที่โกรธแค้นมากๆเนี่ยเขาก็กะจะฆ่าสไปเดอร์แมนทิ้งให้ได้เลยครับปีเตอร์ที่อาสาจะหยุดคิงพินเองเนี่ยไมล์เขาก็ได้เข้าห้ามปีเตอร์เอาไว้ก่อนนะบอกคุณจะต้องกลับบ้านนะปีเตอร์ผมจะไม่ยอมปล่อยให้สไปเดอร์แมนเนี่ยต้องตายอีกครั้งเป็นรอบที่2แน่ๆปีเตอร์ที่ยังไม่วางใจเนี่ยเขาก็ถามไมล์นะว่าแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่านายจะไม่ทำมันพังไมล์เนี่ยเขาก็แบบไม่มีทางรู้ได้ปีเตอร์เพราะมันคือพลังศรัทธาไง และหลังจากที่ไมล์ส่งปีเตอร์กลับไปยังมิติเดิมของเขาได้ไมล์เนี่ยเขาก็ได้เข้าจัดการต่อสู้กับคิงพินนั้นต่อเลยครับแต่ถึงแม้คิงพินเขาจะมีพละกำลังที่มากมายมหาศาลก็ตามนะแต่สไปเดอร์แมนที่โดนยำจนเละเนี่ยเขาก็ไม่มีทางยอมแพ้คิงพินง่ายๆอยู่แล้วคุณพ่อที่มาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยแกก็พยายามส่งเสียงให้กำลังใจสไปเดอร์แมนไปนะจนในที่สุดสไปเดอร์แมนเนี่ยเขาก็ได้ใช้ท่าไม้ตายและสามารถปิดเครื่องเร่งอนุภาคตรงนี้เอาไว้ได้ในที่สุดครับเมืองนิวยอร์กเนี่ยกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมอีกครั้งและก็ดูเหมือนว่าคุณพ่อเนี่ยแกจะเข้าใจในการกระทำของสไปเดอร์แมนทั้งหมดมากขึ้นแล้วไมล์ที่แอบดูคุณพ่ออยู่ห่างๆเนี่ยเขาก็ได้โทรเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณพ่อบอกผมรู้เรื่องของอาแอรอนหมดแล้วผมเสียใจจริงๆและพ่อรู้บ้างไหมว่าใครเป็นคนทำอาแอรอนคุณพ่อเนี่ยแกก็แบบพ่อว่าพ่อน่าจะเข้าใจผิดไปเองนะสไปเดอร์แมนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนทำแถมเขาเนี่ยก็ยังช่วยเมืองของเราเอาไว้อีกด้วยและหลังจากที่สองพ่อลูกได้เปิดอกปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนั้นเรียบร้อยแล้วสไปเดอร์แมนที่เข้ามาเสนอตัวว่าจะช่วยทุกอย่างเนี่ยคุณพ่อแกก็เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรกับสไปเดอร์แมนคนใหม่เลยนะถึงแม้คุณพ่อเนี่ยแกจะยังไม่ค่อยชอบวิธีการจัดการของเหล่าสไปเดอร์แมนก็ตามแต่สไปเดอร์แมนคนใหม่คนนี้เนี่ยเขาก็สามารถจับคิงพินจอมวายร้ายมาส่งตำรวจได้ไมล์เนี่ยได้กลายเป็นสไปเดอร์แมนคนใหม่แทนปีเตอร์พาร์เกอร์เขาคอยช่วยเหลือผู้คนหลายคนที่ได้รับความเดือดร้อนในเมืองนิวยอร์ก roommate ของไมล์เป็นคนเดียวที่รู้ว่าไมล์คือสไปเดอร์แมนคนใหม่คนนั้นเกวนสเตซี่ยังคงคิดถึงไมล์อยู่ตลอดเวลาส่วนปีเตอร์บีพาร์เกอร์เขาก็ได้กลับมาคืนดีกับ MJ ผู้ที่เป็นที่รักของเขาและก็ดูเหมือนว่าไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในมิติของไมล์ในครั้งนี้เนี่ยปัญหามันก็ยังไม่จบอยู่เพียงเท่านี้นี่สิครับเพราะในมิตินัวว่ายอร์กเนี่ยสไปเดอร์แมนนามว่ามิเกลโอฮาร่าเขาก็รับรู้เรื่องตรงนี้หมดทุกอย่างแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นคอมพิวเตอร์ของมิเกลเนี่ยได้บอกกับมิเกลว่าตอนนี้เนี่ยจักรวาลหลายมิติที่เราจับตาดูไม่ได้ถล่มแล้วมันเกือบไปแต่ในที่สุดพวกเขาก็หยุดมันได้และก็ดูเหมือนว่าคอมพิวเตอร์ของมิเกลเนี่ยเธอก็เพิ่งสร้างตัวกิสโมหรือตัวที่จะพาคนที่สวมใส่มันสามารถกระโดดข้ามมิติจักรวาลขึ้นมาได้แล้วอีกด้วยเพราะสไปเดอร์แมน 2099 จากอนาคตคนนี้เนี่ยเขาก็มีหน้าที่ดูแลและปกป้องเส้นเรื่องของ Spider-Verse เอาไว้ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมจากอีกมิติหนึ่งเข้าไปยังอีกมิติหนึ่งได้มันก็อาจจะทำให้จักรวาลหรือมิตินั้นๆเนี่ยเสียหายจนพังทลายได้เลยนั่นเอง ครับก็จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ